Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน คำศัพท์โอเน็ตภาษาอังกฤษชั้น ป.6 คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว O ไปดูกันเลย A clock. A clock. นาฬิกา Object. Object. วัตถุ สิ่งของ Ocean. Ocean. มหาสมุทร October. October. เดือนตุลาคม Octopus. Octopus. ปลาหมึก Odd. Odd. แปลก ประหลาด Office. Office. สำนักงาน Officer. Officer. พนักงาน เจ้าหน้าที่ Often. Often. บ่อยครั้ง Oh. Oh. เป็นคำอุทาน ตกใจ Old. Old. แก่ เก่าแก่ Olympic. Olympic. เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก Olympic Games. Olympic Games. การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ 4 ปี On the corner. On the corner. อยู่แยก On the left. On the left. อยู่ด้านซ้าย On the right. On the right. อยู่ด้านขวา Once, once ครั้งหนึ่ง Only, only อันเดียว คนเดียว Ow, ow เสียงดังด้วยความทรมานหรือเจ็บปวด เป็นคำอุทานนะคะ Open, open เปิด Opinion, opinion ความคิดเห็น Opposite, opposite ตรงกันข้าม Or, or หรือ มิเช่นนั้น Orange, orange ส้ม Orchard, orchard สวนผลไม้ Orchid, orchid กล้วยไม้ Order, order เรียงลำดับ Origin, origin จุดเริ่มต้น Ostrich, ostrich นกกระจอกเทศ Other, other อื่นๆ Otherwise, otherwise อีกอย่างหนึ่ง มิเช่นนั้น Ouch, ouch คำอุทานแสดงความเจ็บปวด Outer, outer ภายนอก ชั้นนอก ข้างนอก Outside, outside ภายนอก ด้านนอก Oval, oval รูปวงรี Over, over เหนือ Ow, ow โอ้ย Own, own ด้วยตนเอง Owner, owner เจ้าของ แหมคำศัพท์หมวดนี้สนุกมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามีคำอุทานเยอะมาก และนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว O เป็นคำศัพท์ โอเน็ต ชั้นป .6 นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้ามาฟังบ่อยๆนะคะ จะได้รู้จักคำศัพท์มากขึ้น
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ